สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเกดค่ะ
แล้วเบบี้
ก็เบบี้เกนพ่ออินเป็นคนถ่ายนะคะเรายัง
เบบี้เก
ค่ะ
อยู่กันที่เขาใหญ่กับโรงแรมที่ชื่อว่า
ใช่
เดอะแกลเลอรี่
The Gallery เขาใหญ่ค่ะ
โอเคคลิปที่แล้วเรารีวิวตัวห้องพักและตัวโรงแรมไปแล้วนะคะ
ใช่ Facility ว่ามีอะไรให้ทำบ้างแต่คราวนี้เราจะมาลุยของจริงแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราจะไปไหนครับกาย
ไป พายเรือคายัคค่ะ
อ๋อไปพายเรือคายักนะฮะ
เนื่องจากห้องที่เราพักเป็นวิวริม lake ใช่ไหม เราก็จะแบบว่า
Lake View
เห็นเขาเรียกว่าไงเห็นคายักจอดอยู่นะเดี๋ยวเราไปลุยของจริงกันแล้วค่ะ
อ๋อ อ่ะโอเคตรงนี้นะฮะบริเวณนี้ก็จะมีเรือพายพายักคายักนะฮะเขาให้บริการกับแขกฟรีด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะก็บริการได้เลยส่วนใครอยากจะมานั่งเล่นริมน้ำนะคะก็นี่มีเก้าอี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ร่มรื่นดูเหมือนกัน
เขาก็คำนึงถึงความปลอดภัยนะมีชูชีพอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อยเลย
อ๋อมีเสื้อชูชีพนะฮะโอ้กายใส่เลยนะครับ อืม
ไม่เสียเวลา
สองลำครับผม
เฮ้ยแอนลงไหวเหรอวะ แอนลงไหวเหรอ
ฮะ
มามาอ้วนใช่ไหม
ไหวไหม
กลัวไม่ไหว
ไม่เป็นไรเอาสองลำไว้ก่อนอันนี้นะคะน้องเกดน้องกายจะอยู่ลำเดียวกันนะฮะ ไปได้กลับมาให้ได้เลยนะ
เด้อ
<laughs> อ่ะลงไปลงไป
เอ้ย
อ่ะ
นี่ทำยังไงก็ได้แต่ว่าไม้พาย
น้องเกดน้องน้องกายอยู่ข้างหน้าดีกว่ามั้ง
กายอยู่ข้างหน้า
เออเออเกดอยู่ข้างหลัง
ไม้พาย
อ่าโอเคห้ามทิ้งใบพายนะครับ ห้ามทิ้งใบพายนะครับต้องสามัคคีกันนะครับ
ถ้าทิ้งจะต้องให้โขกให้
ดูซิว่าเด็กๆจะรอดไหม ถ้าถ้าเกิดกลับมาไม่ได้ก็ค้างอยู่อยู่บนบนน้ำแล้วกันนะคืนนี้ เอาไปแล้วดูซิ
ทิ้งเรือว่ายน้ำกลับมา
ไหวไหมไหวไหมโอ้ได้อยู่นะไหวอยู่ได้อยู่อ่า
เดี๋ยวให้มาเอาเรือลงก่อน
เดี๋ยวเบบี้เกนส่วนเบบี้เกนเนี่ยแม่แอนแล้วก็พ่ออินจะอีกลำหนึ่ง
นี่เขามีลำเดียวสำหรับคนเดียวด้วยนะเผื่อใครเหงาเหงา
เหรอ เงาเงาอ่ะ
เหงาเหงา
เป็นยังไง สบายดีอยู่ไหม โอเครอก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปด้วยกันนะ <laughs> อยู่เทิร์นได้ด้วยโอ้น่ารัก ลงแล้วค่ะเตรียมตัวมาม่ามีอะไรจะสั่งเสียไหมคะ <laughs> ป๊าป๊าว่ากลัวอย่างหนึ่งอะเมฆข้างหลังมาม่าเนี่ยค่ะ มันมืดทีเดียวค่ะ ดูดิว่าเดี๋ยว <laughs> จะรอดไหมเบบี้เกนอยากลงเหรอเมื่อกี้อยากลงไหม
ลงไปถ่ายรูปด้วยเมื่อกี้ก็ฮือฮืออยู่
ก็ฮือฮือเหรอคือโอ้พายเรือเหรอ
ฮะ
พายเรือเหรออ๋อ <laughs> ทำหน้างงงๆพายไหม
ถ่ายไหม
ฮะ
<laughs>
พายไหม เอาไหม
ไป
มันทำไมไม่มี
ไร้อารมณ์เพิ่งตื่นนอนเข้าใจไหมคะ
ไม่มีเอออารมณ์อารมณ์อะไรเลยนะฮะอ่ามาม้าลงไปก่อนเลยอ่ะ ดูเด็กๆกันเด็กๆอ่าลง นั่งลงเลย พ่ออินพ่ออินก็จะลงนั่งนะครับ โอ้โห เรือลำนี้จะหนักนิดนึง
ตอนนี้เราออกมาแล้ว โอ้ป๊าป๊าเรือทำไมมันเอียง
เรือมันเอียง
ว้า ว้าว้า
อย่าอย่าตื่นตระหนกอย่าร้องเดี๋ยวเดี๋ยวลูกร้องด้วย
อ่าตอนนี้เราออกเดินทางกันไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปหาเด็กๆนะคะ
แล้วนี่มาม่านี่แบบมีโปรโมชั่นสุดๆเลยนะ เพราะว่า
สบายแล้วนะไม่ต้องทำอะไรเลยนะ
ไม่ต้องพายนั่งเฉยๆ ใช่ไหมคะเบบี้เกน ใช่ไหมครับ say hi หน่อยเร็วๆลูก say hi อ่าไปดูดีๆดีกว่าเด็กๆ ดูนู่นน่ะน่ะ เห็นไหมคะ สีส้มๆน่ะ เกดพายมาใกล้ๆหน่อยเร็ว มาเร็วๆพายยากไหมคะป๊าป๊า
ไม่ยากแต่ว่าก็แอบต้องเหนื่อยนิดนึงเพราะว่า
ใช่เพราะว่าหนักมามาหนัก
เพราะว่ามีคนหนึ่งมันมีสองคนนะไม่ทำอะไรนั่งอย่าง
หัวเรือหนักด้วย เบบี้เกนเป็นไงมั่ง
เออเออ
เบบี้เกนเป็นยังไงมั่งครับ ชิลไหมครับลูก ชิลไหมครับ ดูเฮียเจ้ดูสิ นี่หือ
อ่าไปด้วยกันอ่ะปาคงคง โอ้โหเก่งนะเนี่ย
เป็นกายเก่งมากอ่ะ
นี่หันไปดูจากที่เรามาสิหมอมา
นี่ ไกลนะเนี่ย
จากที่เรามาโห
ไกลนะเนี่ย
โอ้โห
ป๊าป๊าต้องกลับเรือให้หน่อยสิ
โหแต่ว่า นี่นะคะตอนนี้เมฆสีดำนี่มาแล้วนะคะ
<laughs> ดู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 ครึ้มหลัวมากเลยค่ะ
เราจะรอดไหมคะป๊าป๊าว่ากลับดีกว่าไหม
คืนนี้อ้ อยป๊าป๊าเวลากลับกลับอย่าสั่นสั่นสั่นเสียวไส้
เราเรากลับดีกว่าไหมเนี่ยหรือสนุกอยู่เกสกาย
ป๊าป๊ากลับไปส่งมาม่าก่อนดีกว่าไหมคะมาม่ากลัวเบบี้เกนคนเดียวนะ นี่นี่ไปทางตรงนั้นนะ มันจะเป็นเหมือนเขาเป็นเขื่อนนะคะน้ำมันไหลไปเป็นลำธารเล็กๆอะไรเงี้ย เกตกายนี่แบบเพลินมากเลยค่ะป๊าป๊า
ก็ดีนะมีความสุขออกกำลังกาย
นี่แล้วตรงนั้นก็คือตึกที่เราพักเนาะ ห้องที่เราพักเนี่ยก็คือชั้นสอง อืมนะ
ใครยังไม่ได้ดูคลิปที่รีวิวก็
ใช่
ไปรีวิวไปดูกันด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ พี่เกณฑ์ทำหน้าไร้อารมณ์ตลอด
ตอนนี้
ยิ้มหน่อยเร็วๆยิ้ม ยิ้ม เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของเบบี้เกนเลยนะ ที่แบบได้นั่งคายักเนี่ยค่ะ ถือว่าให้ความร่วมมือดีนะคะ เพราะว่า ไม่ดุกดิกเลยอะ่ะ เฮียเจ้ยังคง enjoy ยังคงฟินอยู่นะคะ
โอ้ยดูฟ้ามันครึ้มสุดๆเลยอะ
ดูดิ
ใส่วันนี้ยังไม่ได้เล่นน้ำแล้วล่ะเนี่ย
ดราม่าดราม่า สงสัยจะอย่างนั้นค่ะ อะไรลูก อะไร อืมอืมอืม พูดอะไรครับ หืม โอ้ยเริ่มถีบแล้วค่ะป๊าป๊าเกนอะ เบบี้เกน อืมป๊าป๊าบอกว่า จะไปส่งเราก่อนแล้วนะ เข้าใจไหม โอเคปะฟินพอยัง หืม <laughs> เหนื่อยไหมคะป๊าป๊า
เหนื่อย <laughs> คือหนักด้วยแล้วก็คนเดียว แต่ว่ายังดีที่ว่าน้ำมันค่อนข้างนิ่งนะ
ใช่
น้ำในทะเลสาบเนี่ย
ใช่ค่ะ
ในเลคก็ค่อนข้างนิ่งดังนั้นเราก็
คือไปบางที่นี่คือเป็นแบบน้ำไหลอะเนาะ
ใช่
จังหวะขาไปก็ไปได้ขากลับกลับไม่ได้
น้องเกดน้องกาย ไปตรงนู้นกัน เดี๋ยวไปส่งมามา
โอเค นี่กำลังจะถึงตลิ่งอะ <laughs> เดี๋ยวแม่แอนกับเบบี้เกนขอจอรรีก่อนนะคะ
อ่า ตอนนี้นะฮะ ส่งผู้โดยสารเด็กน้อย สตรี สตรีแก่และเด็กลงก่อน <laughs> bye bye นะ เอามือถือด้วย ฮะ
บ๊ายบาย
เอาไปตรงนู้นกันต่อ อ่ะ ตอนนี้ลำนี้เหลือผู้โดยสารคนเดียว อุ้ยเบาขึ้นเยอะเลยอะฮะ <laughs> อ่ะอ่ะ bye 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 เบบี้เกน bye bye ตอนนี้ ตอนนี้เราก็มุ่งหน้าเข้าสู่อีกทางหนึ่งแต่ว่าเท่าเท่าที่ดูข้างข้างหน้าก็เป็นแค่ฝายนะ ก็จะสุดทางเหมือนกัน อะไรอะแม่แอนอะไรอะ
ฉันมายืนรอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลย
เฮ้ยผิดเรื่องแล้ว อันนั้นแม่นาคพระโขนง
นี่นี่ให้คนตัดต่อไปทำ
ผิดเรื่องแล้ว
sound effect
โอเคโอเค เดี๋ยวพ่ออินจะขอขึ้นกับแม่แอนก่อน ทิ้ง น้องเกดน้องกาย เดี๋ยวป๊าไปคาเฟ่ก่อนนะไปกันเองอ่ะไปไปไปตอนนี้ดูท้องฟ้าแล้วไม่น่าจะได้ว่ายน้ำนะ น่าจะเวลาไม่พอ
ไม่เป็นไร เกตกายใส่ชุดว่ายน้ำมาเผื่อ
ฮะ
มันจะเปียกตรงฝนตกนี่แหละ
อ่าแต่ว่าอาจจะไม่ได้เล่นน้ำโชว์เนาะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราไปไหนดีครับหมาหมาหา
เดี๋ยวเราไปคาเฟ่หาเครื่องดื่มเก๋ๆ
อ๋อโอเคอ่ะฝั่งนี้นะคะจะเป็นสระว่ายน้ำนะเออเมื่อกี้คลิปที่แล้วเราพาไปดูแล้วเนาะอ่ะไปเราไปคาเฟ่กันดีกว่าอ่าตอนนี้เราก็ถึงคาเฟ่แล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นบาร์เครื่องดื่ม
จีคาเฟ่ค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นทั้งคาเฟ่แล้วก็ร้านอาหารหลักของที่นี่นะคะคนนอกก็เข้ามาทานได้
จีคาเฟ่ อ๋อ โอเค ก็มีชาโกโก้เหรอคะ
ใช่ แล้วก็มีกาแฟพวกนี้นะคะ
อืม
เอ่อ อันนี้น้ำปั่นมีจีเบอร์รี่
อ๋อ
รวมเบอร์รี่ปั่นนะคะ แล้วก็
สุดสดชื่นอ๋อเออน่าสนใจป้าเอานี่แหละเอาสมูทตี้ดีกว่า
mango นะคะ เอาเบอร์รี่หรือว่าเอา mango
เอาเบอร์รี่เอาเบอร์รี่นะนี่แล้วเขาก็จะมีขนมขนมด้วยเนาะ
วันนี้สมูทตี้ไม่มีค่ะของหมด
สมูทตี้ไม่มีค่ะโหเราจะกินอะไรไม่มีอันนั้นนะฮะ
มาม่าสั่งอันนี้ไปนี่ ส้มยูสุอิตาเลียนโซดาป๊าป๊าอะไรคะ
อ๋อโอเคมีอะไรอีก งั้นป้าน่าจะเอาชาแล้วค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะ
ข้างหลังมันเป็นแอลกอฮอล์แล้วอ่ะ
โอเคโอเคไม่กินค่ะแอลกอฮอล์
เนี่ยอ่ะ มีชาเย็นกับมัทฉะลาเต้ แล้วก็ชามะนาว
เอามัทฉะลาเต้ดีกว่าอ่ะอ่ะโอเค
ชามะนาวฮ่องกง
ไม่มีอะไรนะคะไม่มีเหรอฮะเอายังเหรอ
มายังไม่ เอาอะไรนะ มัทฉะลาเต้เย็นค่ะ
อ๋อโอเคโอเคอ่ะไปเดี๋ยวไปนั่งรอดูน้องเกดน้องกายด้วยที่ที่เลคตรงนี้
ใช่ ค่ะ
เห็นเหมือนกันตอนนี้นะฮะเด็กๆก็มาพักแล้วเดี๋ยวรอน้ำไปสั่งน้ำไหม
เดี๋ยวมาพักเพราะอะไร
อ่า ฮะ
ขึ้นขึ้นมาฟรีเลย
ทำไมเพราะป๊าป๊าบอกว่าอะไรป๊าป๊าบอกให้พายมาใกล้ๆนี้
ป๊าป๊าบอกว่าให้พายมาทักทายตรงนี้
เจ้เจ้บอกว่า
เกสฟังเกสว่า ให้ป๊าป๊าให้ขึ้นแล้วนี่เขาเถียงกันไกล
หนูฟังนึกว่าให้ป๊าป๊ามาถ่ายรูปอาหารแล้วก็หันมาเลย
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกนะก็สนุกดีอยู่แหละ
ดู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 
อุ้ยร้องไห้เลยเหรออุ้ยอุ้ยร้องไห้อะ ฮะร้องไห้เลยเหรอไหนไหนร้องไห้
ไม่แต่ว่าหนูอะเมื่อยอยู่แล้วมันพาย
อ๋อเหนื่อยเหรอฮะ อ่อนแอ
ข้ออ้างนี่หว่า
อ่อนแอ
อ้าวก็ได้บอกกายแล้วถ้างั้น กายพายไปเองนะเจ๊นั่ง
<laughs> จะทะเลาะกันดีนะทะเลาะกันบนบกไม่ทะเลาะกันในน้ำ
ถีบกายลงน้ำ
น้ำเรามาแล้วค่ะป๊าป๊า
อ๋ออันนี้ของใครฮะ
ของมามี
หนูขอโค้กค่ะ
อ๋อโค้กอะฮะได้
หนูสไป
อ่ามาแล้ว
อันนี้ยูสุอิตาเลียนโซดา
แต่คนที่ไม่ได้สั่งนะคะแต่จ้องตาเป็นมันเลยค่ะให้ทายนี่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 เบบี้เกน
เบบี้เกน นี่ฝาเขาปุกหรือว่าฝาเขาเป็นอะไร
ไม่ฝาเขาเป็นอย่างนี้
ฝาเขาเก๋มาก ให้เป็นรูพอดีเผื่อดื่มได้อืม
คือเผื่อบางทีกระดกดื่มได้ไง
อ๋อ
เดี๋ยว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 
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว คนสั่งคนไม่ได้สั่งมาถึงจะกินคนแรกอ่ะ เบบี้เกนน่ะเบบี้เกนแบบคิดอ่ะ
อืมอร่อยมากเลย
เมื่อไหร่ฉันจะได้หรือกินหรือเปล่าดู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 สายตาสายตาว้าวอนมากอ่ะ มีของหนูไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอบ้างได้ไหม
โอ๊ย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 
ขออุ้ยอุ้ยขอได้ไหม
ดูดอย่างนี้หนูสำลักไหมอ่ะ
อ่าอ่าอ่าให้กินให้กินให้กิน
เดี๋ยวดูดิน้ำซ่าอ่ะ นี่
เอากิน
เอาไหมไหมกินไม่กิน
กินให้กิน
กินไม่กินดูสิน้ำซ่าครั้งแรก
ครั้งแรกในชีวิตเลยฮะส้มยูสุโซดา ขึ้นไหม
ไม่ดูด
กัดเล่น
อืม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยขึ้นขึ้น
ไม่ขึ้นนะไม่เย็น
เอาไม่ขึ้นเหรอ ได้ไหม
ดูดไม่ดูด
ไม่ดูดอ่ะแค่กัดหลอด
เฮ้ยแต่เหมือนเย็นขึ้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 น
อ่ะอร่อยไหม อร่อยไหม เป็นไง ไม่ปล่อยหลอดเลยอ่ะ
ไม่ได้ดูดขึ้นเยอะเหมือนแบบแตะแตะติดแตะแล้วก็
อ่าจิบจิบ โอ้ยจะไม่ปล่อยหลอดเลยอ่ะดูดิ
คือกัดเล่นชอบกัดเล่น
ไม่มันงออยู่แอน
เออเออขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อ๋อมันงออยู่หลอดมันงออ่ะ
หน้าเป็นไงหน้าเป็นไง
หน้าหน้าเครียด
ว้าว
<laughs> อุ้ยเป็นไงทำไมทำหน้ากันล่ะ
พอแล้วเด็กๆอย่ากินมาก
อ่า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 อย่ากินเยอะเลยนะมันเดี๋ยวท้องอืดแต่ยังมอง <laughs> ยังมอง
นี่ของมามีโอ้ย
เออยังมอง
เอาจะเอาจะเอา
เอา
ใช่ไหม
นี่ของป๊าป๊ามาแล้ว
มัทฉะลาเต้ค่ะ
มัทฉะลาเต้ก็คือชาเขียวใส่นมนั่นเอง
อ่ะชิม ไม่แต่ชาเขียวเขาดูแบบใช้ของดีนะเพราะว่าถ้าถ้าไม่ดีหรือเนี่ยสีมันจะเขียวแบบเขียวผสมสีอ่ะอินนึกออกปะ
เดี๋ยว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 คนนี้มีอะไรยิ้มทำไมอ่ะอื้ออื้ออืมอืม
ขอกินด้วย ขอกินด้วย
อืม ชาเข้มข้นมาก เข้มข้นจริงอืมหอม
อืม นี่มีมือยื่นมือปริศนายื่นมาและ
มือยื่นมือ
ไอเด็กตีตัวนี้ก็จะกิน
เด็กตีแตะ เด็กตีกินไม่ได้นะเออ
อืม
อร่อยอร่อย
อร่อย
อร่อย
อ่าก็เป็นอันจบคลิปวันนี้นะฮะว่ายน้ำไม่ทันอ่ะวันนี้ลากันไปก่อนใครอยากมาแบบนี้ก็มาได้ที่ The Gallery เขาใหญ่นะคะอ่ะวันนี้เบบี้เกนลาไปแล้วค่ะเบบี้เกนบุยบุย
เขาใหญ่ค่ะ บุยบุย
หน้าตา
หาเรื่อง
อ่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปของเราอยู่
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้ว
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งเพื่อติดตามกันด้วยนะคะเอาบ๊ายบายค่ะ
ก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ๊ง บ๊ายบาย